สวัสดีจ้าพี่น้อง
วันนี้สาวแตนสิมาเฮ็ด
มื้อนี้สาวแตนสีมา นี่ มาซั่วบักแตงโมพี่น้องซั่วบักแตงโมกินข้าวเที่ยงก่อน
แตงโมเฮิม
แตงโมเค็ม
สูตรกัน
เอาอันนี้มันตัวแดงๆออกก่อน มันสีหวานแห้งนะพี่น้อง เอาหนาเพิ่นออกก่อน คืออยากซั่วบักโมพี่น้องแต่ก็สิมาขูด ถ้าแม่นว่า สาวแตนสิซั่วเบิดนี่ละหน่วยหนึงนี่ล่ะ สาวแตนสิซั่วกินกับข้าวได้นี่พี่น้องพี่น้องเคยกินน้ำเคยกินบ่นี่ เคยกินซั่วบักโมบ่ ซั่วบักโมกินกับข้าว สมัยนี้น้อย สมัยน้อยเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดให้กิน เนาะ เก็บในเพิ่นออกก่อนก็มีอัน
มันปรุงก่อนื่
เคร องเฮาสิใส่พี่น้อง
ผงนัวก่อน
ผงนัว บ่ต้องใส่หลายเพราะว่าแตงโมเฮาหวานแล้ว ใส่น้อยหนึ่งพอให้นัว
ต้องน้ำปลาร้า
แล้วก็
น้ำปลาร้า
พริกผง
มักเผ็ดก็ใส่หลาย
พริกผง เฮาบ่ใส่หลายดอก ใส่ส่ำหนึ่งพี่น้อง
ช้อนหนึ่ง
แต่ บ่ค่อยมักเผ็ดปานใด
แต่จวดจังหน่อยอยู่ ตามด้วย
ตามด้วยน้ำปลาร้าเรา
น้ำปลาร้า
มีบ่ล่ะ
ปลาแดกต้วง เป็นกระปุก
น้ำปลาร้า ชอบเต็มมีหลายกระปุก
จูกลงไป
ลงไป น้ำปลาร้า
ไปตำหุงก็แซ่บปลาแดก ด้วย
ตามด้วย
ข้าว
ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว
คั่วหอมๆ
ใส่หลาย
แซ่บหลาย
หอมหลาย
คั่วเอง
แซ่บพร้อม อันนี้เอาโคเลโคเลคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันก่อนพี่น้องเห็นน้ำบ่นี่หอมหวนๆเลย
หอม หอมข้าวคั่ว
โอ้ยหอมหวนๆแดงคืนปันก้อย <laughs> ถ้าพี่น้องเพิ่นถ้าสาวแตนมาบอกว่าเป็นแตงโมนี่คิดว่าเป็นก้อยเลยนี่เนาะบ่ต้นเนาะ
<laughs> นี่น้ำแดงจึงครึ่ง น้ำปลา
ปลา นี่ คนแห้งโพด
ชิมรสดูสิป่ะรอบนี้
ดูกัน แซ่บแล้ว
ตามด้วยหัวหอม
หัวหอม
น้ำซอยลงไป
ซอยใส่เนาะ
ก้อยต้องมีหอม ซั่วแตงโม
พี่น้องอย่าโฟกัส นิ้วมือสาวแตนเด้อ เพราะนิ้วมือสาวแตน นิ้วมือหาอยู่หากินพี่น้อง บ่มีใบหอมใส่เด้สาวแตนก็เลยใส่แต่ต้นหอมต้นเนาะแซ่บคือเก่าแหละเนาะ
แซ่บแล้วใช่ไหมจ๊ะ หอมคือกัน คนให้เข้ากัน
บ่มีใบหอม ถ้ามีใบหอมก็ใส่ใบหอมก็ได้เนาะ
ต้นหอมผักชี
โอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่ ชิมก่อน กินกับข้าว หวานรวยๆเลยพี่น้องไปมาต้น ไปกินไปพี่น้องไปกินกับสาวแตนไป
อ้าว
มาพี่น้องมากินข้าวกับซั่วแตงโม
กินข้าวนำกันพี่น้อง
กับสาวแตนมาต้นมาพี่น้อง สาวแตนเป็นคนกินง่ายๆเด้ ผู้ใดเคยกินบ่พี่น้อง
ซั่วแตงโม
กินกับข้าว คำเข่าหยัดเข้าไป สด
กินง่ายๆ
แตนคนกินง่าย แซ่บๆมาพี่น้องมากินข้าวแกงกับสาวแตนมาต้น
ครับตอนนี้อาจารย์บาต้นก็ขออนุญาต
จ้ะ
กินข้าวกันครับ
จ้ะเอาไว้สำเร็จพี่น้อง มา
แซ่บๆนำกันครับ
ทีนี้สาวแตนก็ฝากไว้สำเร็จแล้วพี่น้อง
ซั่วแตงโม
จ้ะกินข้าวกับซั่วแตงโมสาวแตนกับกล่าวเข้ามาขอบคุณค่ะ
แซ่บๆ